ขี้เหรอ
สวัสดีครับ PEXGUY life นะครับผม ยังถูกฟัง วันนี้นะครับเราจะมา unbox นะครับผมซึ่งเป็นสิ่งที่แบบ Amazing มากที่เป๊กได้สั่งมานะครับ
เธอสั่งอะไรมาไม่ปรึกษาอีกแล้วนะคืออะไร
ให้น้องกายทายว่าพี่เป๊กสั่งอะไรมา
ไม่รู้แล้วพี่เป๊กบอกว่าต้องเอาน้องสองคนนี้มาประกอบด้วยก็คือได้แก่น้องอบทรนะครับ
ฮะ นี่โอทอนกับบันกบครับเพราะว่าน้องเกี่ยวข้องกัน
คืออะไรอะเขาไม่รู้ว่า
เราจะมา unbox กันนะฮะ
คือสั่งอะไรมาอีก
มาดูกันนะครับผมว่ามันจะคืออะไร เอาล่ะครับสิ่งที่อยู่ข้างในก็จะเป็นกล่องโฟม
คืออะไรอ่ะ
ทายสิว่ามันคืออะไร
ไม่สั่งกล่องโฟมมาทำไมอ่ะ ไม่ห่อมาหลายๆชั้นจังเลยอ่ะ
เขาห่ออย่างดีนะครับเขาห่ออย่างดีเลยแล้วก็มีใบเสร็จมาให้นะครับใบเสร็จคือให้ทุกคนดูนี่ให้ดูทุกคนดูใบเสร็จ
อ๋อเป็นใบ cer มาเหมือนกับสั่งของแบรนด์เนม
เป็นใบเซอร์มาเลยใช่นี่ราคา600 บาท
โหสั่งอะไรมาอีกเนี่ย
600 บาทนะครับ
แล้วก็บ่นตังค์ไม่พอใช้ไม่แปลกใจละทุกคนตอนแรกก็แปลกใจนะเอ๊ะทำไมพี่เป๊กตังค์ไม่พอ
600บาทนี้มีการ์ดด้วยนะครับ
ตอนนี้คือ เฮ้ยมีการ์ดด้วยเหรอน่ารักจัง่
นี การ์ดน่ารักน่ารักด้วยนะเดาได้ยังว่าสั่งอะไรมา
ต้องมีของที่อยู่ในนั้นแหละ
อันนี้เป็นอาหาร
อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ แล้วเขาปิดกล่องอย่างนั้นมันหายใจออกเหรอ
มันอาจจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตก็ได้ที่รักที่รักคิดว่าเขาจะสั่งสิ่งมีชีวิตมาเหรอ
ก็เธอบอกว่าอันนี้คืออาหารอ่ะ
พี่อาจจะสั่งอาหารมาก็ได้มา unbox กันแล้ว1 2 ปิ้ง
อะไรอ่ะ
อะไรให้ทาย
อะไรอ่ะไม่รู้ว่า
แล้วก็อยู่ในถุงอีกทีนึง
โหมันหลายชั้นหลายซ้อนหลาย
เขาห่อดีมากเลยอะถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตจะห่อดีแบบนี้เหรอเธอน้องก็ต้องเสียชีวิตแล้วป่ะ มาแกะดูกันนะครับว่ามันคืออะไร เจลเย็นนะครับผมใส่มาด้วยเจลเย็นนะฮะ
มีเจลเย็นด้วยทำไมมันหลายชั้นหลายซ้อนจังวะ
แล้วก็มีอันนี้นะครับ
อะไรอ่ะ
เอาละครับผมเดาถูกยังว่าคืออะไร
ไม่รู้ปลาทองเหรอ
อะไรนะเขาสั่งปลาทองทำไมล่ะเราต้องเติมน้ำห้ามใช้น้ำประปาทั่วไปต้องใช้น้ำดื่มเท่านั้นใส่เข้าไป
ปลาทอง นี่นะครับมีลูกๆพี่เป๊กมาคอยให้กำลังใจด้วยนะครับผมเอ๊ะคุณพ่อสั่งอะไรมานะ
เอาแล้วนะ
สั่งเก่งจังเลยมันคืออะไรนะครับทุกคนกายยังไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคือตัวอะไรนะ ขี้เหรอ มันมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ฮะ
มันคืออะไรอ่ะ
น้องกายทายมันคือตัวอะไรมันคืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
แล้วมันก็คือน้องคนนี้น้องคนนี้นั่นเอง
อิว
นี
อิ
่
ว for what
อันนี้คือกบยักษ์ครับผม
พี่เป๊ก
Giant African Bullfrog นะครับผมนี่
โอ
มันเป็นกบที่แบบว่า
้
กบที่สามารถกินหนูได้ทุกคนคือใหญ่กว่าอบทอนน่ะหลายเท่าเลยอบทอนตัวใหญ่สุดแค่แผ่นซีดีใช่ป่ะแต่เนี้ยคือตัวเข้าเต่าอ่ะตัวอย่างนี้แหละทุกคน
แหละ
ถ้าโตขึ้นแล้วอ่ะ
เพื่อ
เรามาต้องมาลุ้นนะทุกคนพี่ไม่การันตีพี่จะเลี้ยงรอดหรือเปล่านะแต่พี่อยากบอกว่าทดสอบตัวเองว่าตัวเองจะมีความมุ่งมานะในการเลี้ยงตัวอ่อนของกบไอ้นี่หรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะขึ้นอินเสิร์ตให้ดูเป็นวิดีโอว่าลักษณะเวลาโตเต็มวัยแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวขึ้นให้ดู
อ๋อ
ผมเคยเลี้ยงตอนนั้นมันอยู่ที่2 โล 2อันนี้ขับน้ำออกมาครับ
ขับน้ำ
ก็คล้ายๆฉี่แล้วครับเพราะมันจะกระโดดแล้ว เพราะว่าสารอาหารมันครบแล้วก็มันอิ่มทำให้
อย่างอื่นให้ไม่อิ่มเหรอ
ไม่อิ่มครับ
คร่าวๆลูกอ๊อดกบยักษ์จะเป็นลูกอ๊อดที่กินพืชเป็นหลักลักษณะของลูกอ๊อดประเภทนี้ส่วนหัวจะเล็กส่วนหางจะยาวกว่าส่วนหัว 2-3 เท่าซึ่งบ่งบอกได้ว่าเป็นลูกอ๊อดที่ชอบว่ายน้ำตลอดเวลาลูกอ๊อดนั้นโตเต็มที่4นิ้วปกติลูกอ๊อดจะตัวประมาณนี้ที่ทุกคนเคยเห็นใช่ปะ
อืม
แต่ลูกอ๊อดเนี่ยจะเป็นลูกอ๊อดอ่ะจะใหญ่4นิ้วอ่ะตัวใหญ่กว่าอ๊อดทอยนะแต่ว่าลักษณะจะเป็นลูกอ๊อดอยู่ก็คือหางยาวๆอ่ะ
อี
เป็นลูกอ๊อดอยู่4นิ้วอ่ะขนาดเป็นลูกอ๊อดตัวใหญ่ใหญ่แบบใหญ่มากอ่ะลูกอ๊อดชนิดนี้สามารถเลี้ยงรวมกันได้และจะไม่กินกัน 100% อ๋อแต่ว่าเรามีตัวเดียวไม่เป็นไรในการเลี้ยงอนุบาลลูกอ๊อดเราจะเน้นปริมาณพื้นที่กว้างๆเป็นหลักถ้าลูกอ๊อดใกล้จะขึ้นบกจะมีลวดลายปรากฏขึ้นเราจะเลี้ยงถึงวันนั้นแม่ทุกคน
เธอต้องทำให้ถึงนะเธอเอาน้องเข้ามาแล้วว่าเธอ
เราต้องเลี้ยงให้ถึงนะทุกคน
ต้องดูแลให้ดีนะแหมโปสการ์ดรูปน่ารักเชีย
แล้วมันไม่น่ารักตรงไหน
นี่คือรูปในโปสการ์ดนะทุกคนคือตัวนี้นะครับผม
เธอความจริงมันไม่ได้สีแบบนี้มันสวยกว่านี้
แล้วทำไมในรูปทำเป็นสีอย่างนั้นน่ะ
รูปนี้เขาบอกเอาตัวน่ากลัวมาความจริงมันไม่ได้น่ากลัวแบบนี้แล้วก็เป็นวิธีแบบว่าดีอ่ะเขาใส่ใจรายละเอียดหมดเลยอ่ะ
ชอบโปสการ์ดด้วยโปสการ์ดน่ารักนี่แบบ
เอาล่ะฮะทุกคนเรียบร้อยนะครับทุกคนดีมาก
ใคร
นี่คืออาหาร
มีใครดีด้วยไหม
น่ารักไหม เฮ้ยมันดีนะมันสามารถกินลูกเจี๊ยบได้เลยทุกคน
เพื่อ
มันโตจนกินลูกเจี๊ยบได้อะทุกคนคิดดูเดี๋ยวพี่จะปล่อยให้มันกินหนูแคทเธอรีนไปแล้ว
สรุปกินเป็ดสรุปมัน
มันกินเป็ดไม่ได้เป็ดมันใหญ่ไปแต่มันอาจจะกินไอ้นี้ได้อีจุ๋มกับอีจิ๋มเนี่ยมันใหม่ละ
จุ๋มจิ๋ม
เนี่ย
ทุกวันนี้นางก็ยังมานะครับทุกคนจุ๋มจิ๋มเนี่ย
ขนาดกูไม่ได้ให้หนอนนะอีจุ๋มอีจิ๋มมันยังมาเลยน้องคนเนี้ยโตขึ้นแล้วอ่ะพี่จับอีจุ๋มกับอีจิ๋มให้กิน
พี่เป๊กไม่เอาให้จุ๋มกับจิ๋มอยู่นี่ไปมีคนเป็น FC จุ๋มจิ๋มนะ
งั้นเดี๋ยวจะตั้งชื่อตรงนี้ก่อนดีกว่า American bullfrog ชื่อสมบัติ
สมบัติ
ใช่
มันไม่ได้เข้ากับ American bullfrog อะไรของเธอเลย
ชื่อสมบัติเป็นบูบูไง
สมบัติ
ใช่เพราะนั้นเราจะเรียกน้อง African bullfrog ว่า
สมบัติ
สมบัติไงเห็นไหม น้องสมบัติเห็นไหมเออดีมาเดี๋ยวเราเอาข้าวให้สมบัติกินก่อนนะ
สมบัติ เอาไหนๆบอกว่าเขาบอกว่ามันกินอันนี้ไม่ใช่หรอ
นี่อาหารสำเร็จรูปคือนี้ครับตักออกมาละลายน้ำหรือตักออกมาปั้นเป็นก้อนสามารถใช้ได้ทั้งสองอย่างตามนั้นเดี๋ยวเรา
เรามาป้อนข้าวกันวันแรกนะอบทอนมีเพื่อนมาให้อีกแล้วนะชีวิตจะได้สดใสขึ้นมาหน่อย
ใช่
เขาว่าเธอไม่ควรให้น้องอยู่ในอ่างกลมอ่ะ
อ๋อเหรอ
เขาบอกว่าอ่างกลมมันเป็นสิ่งที่ทำให้สัตว์เป็นหัวตาบอดแล้วก็พิการได้นะ
ได้
นี่ระหว่างนั้นเราจะพามาดู เป็ดกับไก่นะครับนี่ไก่ก็ชิลเลยเธอต้องทำใหม่ให้น้องแล้วแหละเราจะทำให้น้องใหม่นะครับแล้วไปแอบทำไมตรงนั้นแล้ว ก็ออกมาให้เห็นสิทำอะไรครับ
ทำอาหารครับเขาบอกว่าให้ปั้นเป็นก้อนได้ก็คือขี้มูกนะครับ
<laughs> ขี้มูก
เดี๋ยวดูว่าน้องจะกินไหมทุกคนอาหารเหมือนกับกินอาหารปลาแต่ว่า
ทำไมไม่เห็นกินเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็กินถ้าน้องไม่กินเราลองชิมกันก่อนไหม
วันหนึ่งเขาต้องกินเท่าไหร่หรอ เอ้า รู้อะไรบ้างเนี่ย
ยังไม่ได้อ่านค่อยคู่มือมา
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยไปอ่าน
เฮ้ยเขากินแล้ว
กินแล้วเหรอ กินแล้ว เออปากมันดุบดุบดุบทุกคนกินนะ
กินแล้วกินแล้ว
กินแล้ว เออมันกินแบบว่ายวนเนาะ ปากมันดูดดูดนะทุกคนถ้ามองใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวโอ้โหกินเป็นก้อนเลยอ่ะ อ๋อมันดูดเป็นก้อนเลยทุกคน
เฮ้ยทำไมพวกเธอชอบรื้อขยะกินกันฮะ ทำไมชอบรื้อขยะกิน
เขาบอกว่าลูกอ๊อสจะใช้เวลาการเป็นกบจะใช้เวลาอยู่ที่ไม่เกิน28วันก็ถือว่าไม่นานนะ
เดือนหนึ่ง 28 วันเป็นลูกออสเหรอ
28วันกลายเป็นกบ
อู้เร็วเหมือนกันนะแล้วตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าพี่เป๊กจะสามารถทำให้คุณสมบัติกลายเป็นกบได้หรือไม่
อือฮึ
ตอนนี้คุณสมบัติเป็นออสอยู่ครับ
ตอนนี้ยังเป็นเด็กชายสมบัติอยู่นะครับทุกคน
ใช่แล้วก็ถ้าเราเบื่อๆตอนที่มันโตแล้วเราก็สามารถเอาคุณนพทรให้คุณสมบัติกินได้
ไม่
มันกินจริงนะ
ไม่เอานอนอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวมารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปอยากให้ทุกคนรอติดตามชมนะครับยังไงใครชอบคลิปนี้ก็
เนี่ยทุกคนบอกไว้ก่อนเลยนะถ้าทุกคนยังไม่ช่วยกันปั่นวิวให้คลิปนั้นถึง
ฝาก
100,000 วิวพี่เป๊กก็จะหาอันโน้นอันนั้นอันนี้มาเรื่อยๆ <laughs> มาทดแทนเจ้าเต่านะครับเอาจริงๆถ้าเกิดพี่เป๊กไม่ลั่นวาจาไปในคลิปนั้นนะ
พี่บอกแค่60,000เธอนั่นแหละเป็นคนลั่นว่า100,000พี่พูดว่า 50,000 หรือ 60,000 นี่แหละที่บอกว่าขอให้ถึง 50,000 60,000 นะครับพี่จะเลี้ยงเต่าแล้วเธอก็พูดว่าน้อยไปขอเป็นแสน
ต้องเป็นแสน
คลิปเรามันเลทประมาณ 50,000 60,000 อยู่แล้วต่อคลิปอะแล้วเธอก็ไปพูดเพื่อให้มันเป็นแบบว่ามันเป็นไปไม่ได้อะ
ไม่ได้ ต้องเป็นแสนนะครับ
แล้วเขาก็ไม่ได้เลี้ยงเต่าอะเธออะ
เดี๋ยวให้พี่เป๊กทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคนไปช่วยกันดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ
ฝากปั่นวิวด้วยนะครับไม่งั้นพี่เป๊กจะซื้อมาเรื่อยๆพี่บอกเลยเพราะว่าพี่เล็งร้านเนี้ยเขามีหลายอย่างพี่เล็งไว้หลายตัวอยู่
อุ้ย
เจองูแน่
ไม่เอา
เจองูแน่บอก ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับพี่เป๊กในการที่จะทำให้สวนลุงเป๊กเต็มไปด้วยสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักเหมือนกับนี่นะครับ เห็นไหม เนี่ยก็เปรียบเสมือนพี่เป๊กแล้วก็มีแบบว่าสัตว์ต่างๆล้อมรอบนะฮะ โอเคยังไงก็วันนี้ก็สวัสดีครับ
อะไร บนอะไร
อันนี้คือลูกออสวันที่ 5 นะครับ
ให้ทุกคนดูนี่คือเหมือนจะมีขามาหน่อยนึงแล้วนะ
สังเกตว่าตัวจะใหญ่ขึ้นมากเลย
เหมือนขาจะเริ่มงอกมาหน่อยนึงแล้ว ตัวใหญ่ขึ้นจากวันแรกเยอะนะครับ อันนี้วันที่ 5 นะครับ เฮ้ย มาให้ถ่ายหน่อยสิ เนี่ย ทุกคนเห็นปะ เหมือนมันมีขาขึ้นมาหน่อยนึง เนี่ย ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะ เหมือนจะมีหา เอ้ย เหมือนจะมีขาออกมาแล้วนะ ให้ดู